ไปนะ
โอ้ย
เอาจริง
ผมก็เล่นเป็นอย่างนั้นแหละ
รุจบอกเอ้ยเล่นจริงนะเอานะ
ก็เอานะเออน้ำไหมคะ
ครับ
นะคะอ่ะขอกระดาษคืน
เออ
ไม่รู้จะมีใครอยากได้
อยากได้
มันไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ
โอ้
เก็บไว้ดีกว่า
เป็นไงคะน่ารักไหมคะ อะไรนะ ชอบน้องคนนี้มากเลยอ่ะ
ทำไมอะคะ
ตั้งแต่ขึ้นเวทีถึงตอนเนี้ย
ทำไมอะ
สายตาแบบเฮ้อ
ตื่นยังคะ
ว้า พี่อย่าปลุกหนูพี่อย่าปลุกหนู
ไม่รู้ นะคะอ่ะ
เมื่อกี้ที่ถามว่า Happy Hammer ไปไหนที่มีลายเซ็น
มีอีกเยอะเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลเป็นรางวัลในรอบนี้นะคะมาแจกกันพร้อมลายเซ็นคุณรุจ
ยังมี
อ๋อนี่ลายเซ็นอยู่นี่
ด้วย
พร้อมลาย
ใช่แล้ว
เอาแต่ก็แสดงว่าตะกี้ที่เราแจกไปก็คือไม่มีลายเซ็น
เซ็น มีอยู่ประมาณอันสองอันนะ
มีค่ะ
อืม
แต่ว่าต่อไปนี้เดี๋ยวจะมีหมดเลยเดี๋ยวจะให้เล่นเกมแจกของรางวัล
แต่ว่าต้องอันนี้เนี่ยรับจากมือเลยนะคะเออ
ผมอยากโยนขึ้นไปข้างบนกันเลย
ค่ะ โอ้
แต่ผมว่าไม่ถึงแน่
ข้างบนอยากโดดลงมาไหมคะ
ถ้าจะไม่ถึง
อย่าทำอย่างนั้นนะคะ
อยากได้ อยากได้อย่าโดด
ผมว่าถ้าโดดลงมาผมว่าเมืองไทยประกันชีวิตก็ช่วยไม่ได้
ใช่ค่ะ ลงบันไดเลื่อนง่ายกว่านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแจกเลยนะคะกับ Happy Hammer
เออเสียชีวิตได้นะ ครับผม
ใครอยากได้บ้าง ไอ้ยเยอะมากเมื่อกี้เนี่ยเห็นลูกพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของกรมธรรม์เยอะมาก
ครับผม
ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่าข้อดีเนี่ยเยอะมากเลยเราก็เลยอยากรู้ว่าใครเป็นลูกค้าเราบ้าง
เออ เออ
เฮ้ยจะเป็น
มีไหมฮะ
เป็นลูกค้าเนี่ยต้องมีบัตรนะ
ลูกค้าเราถ้าเป็นลูกค้าเราจะต้องมีบัตรเมืองไทยสมัยคลับ
โอ้โห
อุ้ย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 
ขอเลยบัตรเมืองไทยสมัยคลับใครมีสามท่านแรกรับไปเลย Happy Hammer ค่ะเอ
ด้านนี้ค่ะ
อด้านนี้
อืม
หนึ่ง
คุณรุจแจกเลยค่ะให้เลยหนึ่งอันแล
ให้เลยเหรอโอเคครับขอบคุณครับ
ส้อ
ว
ง
คือพอเดี๋ยวพอเราแจกปั๊บเราขอบัตรคืนด้วย ไปสมัครใหม่นะเราเล่นนะครับ
อ่ะและและใบที่สามค่ะ
สองและ สาม
โอ้
อ่ะให้เดี๋ยวให้อีกหนึ่งรางวัลแล้วกันมีด้านหน้าอ่ะให้สามนี่
เขาอยู่ด้านหน้านะคะแต่เขานั่งเขาไม่ยอมลุกขึ้นเลยนะคะ
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะครบแล้วอ่ะ
เออ และอีกสามรางวัล
ครบแล้ว
แจกเท่านี้เหรอมีอีกป่ะครับ
เป็นคนใจดีมากเลยอ่ะ
โอ้ยอยากแจกให้ทุกคนเลย แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้ฟังไหมคะว่าคุณรุจร้องเพลงไปทั้งหมดกี่เพลง
อุ้ย มีสตินับด้วยเหรอเห็นไหมข้างหน้าตอบไม่ได้เลย
ตั้งสี่เพลง
คนนี้ตอบไม่ได้เลยนะนั่งฟังแบบโอ๊ยเคิร์มอะพี่
นึกว่ารุจมาเล่านิทานให้ฟัง
ผมถามผมว่าผมถามให้ดีกว่า
อ๋อค่ะได้ได้
ได้
คำถามที่ยากมากนะฮะ
อะไรคะ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครตอบได้แน่นอน
โอเคแล้วถ้ามีใครตอบได้ล่ะคะรู้แล้วรู้จะให้อะไร
ผมให้สองอันเลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
ให้กอดด้วยหนึ่งทีอ่ะ
งั้นดิฉันจะตอบ
คำถามคือ
แป๊บนึงนะ
สี่เพลงที่ผมร้องไปมีคำว่ารักทั้งหมดกี่เพลง
ว่าย
เฮ้ยมีคำว่ารักทั้งหมดกี่คำ
โอ้ย
ขอตอบ
คำถามก็ยากอย่างนี้
อะไร
ขอตอบ
แหละนะ ตอบอะไรครับ
คุณแนทจะตอบว่า
หลายคำ ถูกใช่ปะ
ลงจากเวทีไปค่ะคุณแนท
ถูกใช่ปะ
ให้ให้ป่ะฮะ
ไม่ให้
ให้ป่ะฮะ ให้ด้วย อ่ะให้ผมก็โอเคนะอ่ะ
จ้าไม่
ถามว่าใครคุ้มก็ต้องถามผมนะครับผมไม่รู้
เราให้เราให้นี่แหละมีหลายคำถูกไหมคะ
ผมตอบไม่ได้ พูดเล่นพูดเล่นก็ผมว่ามันยากไป
หรอ
เราถามง่ายๆดีกว่าว่า
ยากไปอ่ะอ่ะ
เอ่อจริงๆแล้วผมว่าเราเหลือแค่สองอันใช่ไหมครับ
สามค่ะ
สามค่ะ
เอาละสามอันเนาะนะครับคำถามก็ เอ่อนึกไม่ออกแล้วครับ
เมื่อเช้าคุณรุจกินข้าวกับอะไร
ทำไมเอายากไป
ใครตอบได้
ก็มีคนตอบได้ครับ
เฮ้ยก็มีคนตอบได้เหรอ
คุณแม่ผมตอบได้ คนหาข้าวมาให้กิน
โอ้ ขอบคุณแม่เหรอคะ
คุณแม่กระซิบบอกแฟนคลับ
นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ข้างๆนะคะ จำไว้นะคุณแม่
ไม่ฝากเป็นแฟนคลับไง
อ๋อ
แหมไม่ได้เลยนะ
ครับ
อ่า
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วผมว่า
เขาต้องบอก
การการทำงานชีวิตผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตตัวเอง
ใช่
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยเอ่อก็เลยอยากจะทราบว่า
ค่ะ
รุจเนี่ยนะครับหรือว่าอย่างนี้ดีกว่าเอาเอาเป็นว่าเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยนะครับร่วม
ค่ะ
ครับ
งานกับเดอะสตาร์มาแล้วกี่ปี
ว้า
อืม
วใครตอบได้มั้งคะ
ถามคำถามนี้คำตอบ
ผมรู้ไหมผมไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่รู้ถาม เอ็ม ซี เอ็ม ซี รู้ไหม เอ็ม ซี ไม่รู้นะ
รู้ไหมครับขนาดรู้ไหม
ถามเจ้าหน้าที่
เออ ก็ตั้งแต่เดอะเดอะสตาร์รุ่นรุ่นแรกจนถึงรุ่นล่าสุด
แปด
รุ่นไหนล่ะ
เอ
เอ
อา
อ
ถ้าผมไม่รู้
อกี่ปี
ใครอยากตอบ
นะ
กี่ปี แปดแปดกี่ปีเก้าปีใช่เดี๋ยวมีปีหน้า
ฮะ
เก้าปีเลยเลยฮะเดอะสตาร์แปดรุ่นไปเก้าปีแล้วครับเรียบร้อย
ด้วย
เออ
รวมกับเดอะสตาร์รุ่นสูตรอีก
อะไรนะคะ
แปดปีเยอะไปแปดปีเยอะไป
หกปี
หกเยอะไป โอ้หกปีเยอะไปเจ็ดครับตอนหน้านะครับ
ก็ถูกสิ
เท่าไหร่นะ หกหกปีเยอะไป ห้าปี
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ต้องขึ้นมารับเลยค่ะ
นี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยคำถามนี้ จริงเหรอฮะห้าปีเหรอแสดงว่าเริ่มรู้จักกันมาตั้งแต่ปีสามสินะ
ห้าปี ปีสาม
เออ ให้ค่ะ
แสดงว่าเป็นแฟนคลับพี่ใช่ไหมครับ อ๋อเล็ก
ไปค่ะคุณรุจอืม
หน้าตาดีใจมาก
แล้วเหลืออีกสักสองอันทำยังไงดี
โอ้ไม่ต้องเป็นแล้วอ่ะ
เออ
สองอันไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวแจกกันง่ายๆถามเป็นคำถามใครตอบได้ให้เลยโอเคไหมคะ
สองอัน เออ เออ
โอเคไหมคะ
โอเค โอเคนะ
โอ้ดูทุกคนอยู่ในภวังค์มากเกินเกินก่อนเกินก่อน
เออ ได้ค่ะตอบได้นะคะ
สองรางวัลนี้ค่ะแจกเลยใครตอบได้ให้เลยนะคะเมือง
ค่ะ
ครับผม
ไทยประกันชีวิตค่ะเรามีเบอร์ call center คือเบอร์อะไร ฮะ ไม่เห็นดังเลยอะเบอร์
ขอบคุณดังๆนะ
เบอร์ ฮะ
โอ้
อะไรนะ หนึ่งเจ็ดหกหกเป็นคำตอบที่ถูกต้อ
หนึ่งเจ็ดหกหก ถูกต้อง
ง
ลุกขึ้นมาเลยค่ะลุกขึ้นมารับนะคะ
คำถามยากมากเลยอะครับ
ยากมากยากมากจริงๆ
เออ
อ่ะนะครับ
แล้วทราบไหมคะ
ว่า
อันสุดท้ายแล้วนะคะทราบไหมคะว่าสำนักงานใหญ่นะคะของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตตั้งอยู่ที่ถนนอะไร
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ด้านนี้
ด้านนู้นด้านนู้น
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะคุณรุ้คุณรุ้บอกด้านนี้ด้านนี้
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
อะไรนะคะ
อะไรนะคะถนน
รัชรัชดานะคะรัชดาภิเษก
ถนนรัชดาภิเษก
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่
รับ
จริงๆนะให้
ะ
เลย
บอกบ้านเลขที่ด้วย ไม่มีแล้ว
จุดละติจูดพิกัด
โอ้โห
เปิด Google
ยากไป
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไปปุ๊บ
เอาเลยดีกว่าให้เลยดีกว่า
เดี๋ยวเข้าฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ย
ครับ
วายเป็นอันนั้นเป็นธนาคารฝั่งตรง
ไม่ได้นะ
ยังมีอีกเหรอ
ข้ามธนาคาร มีอีกนะคะกอดค่ะกอดคุณคุณรุ้กอดสิ
มีตุ๊กตา ให้รู้ก่อน
กอด
เอาก่อนแล้วเหรอ
ก่อนไงคุณก็ได้
นึกว่าอะไร
เออ
ไป
นะคะ
อาจจะติดเชื้อผมไปก็ได้นะครับ
เอา
เอาโอ้ โอ้
เพราะว่าเห็นคุณรุจบอกว่าคุณรุจไม่ค่อยสบายนะคะเดี๋ยวแจกแจกเลยแจกเลยนะคะกับตุ๊กตาตัวนี้อยากได้ไหมคะ
ใช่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 
เอาล่ะ
คำถามยากขึ้นกว่าเดิมนะ
คำจะไม่ได้คำถามแล้วจะเป็นของสามสิ่งใครมีของสามอย่างก่อนนะคะโอ้โหถึงขั้นเปิดกระเป๋าคนขึ้นมาเลย
โอ้ยยังไม่ได้บอกนะแต่ควักกระเป๋าออกมาก่อนอ๋อ
ยังไม่ได้บอกนะคว้าก่อน
เป็นกระเป๋าโดเรมอน
แต่อันเนี้ยแต่อันนี้คือเล่นได้ทุกมุมเลยถ้าใครมีครบสามอย่างนะคะชูมือขวาสูงๆแล้วพูดว่าเมืองไทยประกันชีวิตแจกเลย
อะไรฮะแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ยี่สิบ
เอ
เออ
อะไรมานี้นะสมมติสมมติ
อ
สิ่งของอย่างแรกที่ต้อง
สมมติสมมติเฉย
สมมตินะสิ่งของอย่างแรกค่ะเมืองไทยประกันชีวิตอยากได้คนที่มีสีชมพูบานเย็นในร่างกาย
เออ แบบนี้นะคะสีชมพูบานเย็นอุ้ยมีกันครบเลย
เราเราเราจะบอกทีละอย่างเลยนะฮะ
ทีละอย่างทีละอย่าง
ทีละอย่างเลยนะคะ
อย่างที่สอง
ผมว่านับสิ่งดีกว่า
นับสิ่งได้ได้ค่ะรุด
ใช่ คือเหมือนกับว่า
รุดรุดรุดเล่นเลย
ใครมี
เราเล่นตามรุดหมดเลย
อ่า
เรารู้สึกว่าแบบว่าใครมีของที่เป็นสีชมพูมากที่สุดอย่างนี้ดีกว่า
ว้า
เออเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมใครมีของที่มีสีชมพูเยอะที่สุด
ว เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมนะคะเออ
เออ
ตอนนี้อยู่มีมีมีกี่สิ่งแล้ว
ใครสามารถค้นออกมาจากเบื้องลึกส่วนจิตใจใต้สำนึกของตัวเองออกมาได้สีชมพูเยอะที่สุด
นี่
กรีดเลือดออกมาเลยค่ะ
จัดออกมาเลย
เทกระเป๋าออกมาเลย
ควักหัวใจตัวเองออกมาเลยนะคะอยากได้เกมนี้
เอาลิปสติกออกมาทาปากโม
หลายคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวกัดกัดกัดปากตัวเองเอาเลือดออกมาเลย
โอ้ อันนั้นเป็นสีแดง
กี่อย่างคะเท่าไหร่หก
อะไรอ่ะ
ด้านข้างกี่อันแล้ว
หก
นับนับมาตอนนี้ใครเยอะสุดครับ
หกอย่าง
เอาละเอาละ
หกนะหก ต้องมากกว่าหกนะ
อุ้ย
อ่ะหนึ่งสอง
กระเป๋าคิตตี้เสื้อชมพู
สาม สี่ ห้า
โทษนะ
เจ็ด
ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดอย่างนะคะ
เจ็ดอย่างเจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่าง เจ็ดอย่างเหมือนกันควักออกมาให้ได้มากกว่า
ใครมีเจ็ด
ต้อง
เขา
อ่ะ
มากต้องมากกว่าเจ็ดตอนนี้เจ็ด
เออ
ไม่
แปดสิบสิบ
ไม่โกเดี๋ยวนะไปขโมยของใครมาด้วยหรือเปล่า
สิบ สิบสิบอย่าง สิบสิบเท่ากัน
คุณรุ้นคะด้านนี้สิบสองอย่างค่ะ
พัดพัดเป็นอันเดียวพัดเป็นอันเดียวพัดเป็นอันเดียวสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เออ ตอนนี้สิบสอง
สิบสองแล้วค่ะ
โอ้โห
สิบสองแน่ใจนะว่าสิบสอง
โทษนะครับขออนุญาตครับอย่ายืมกันนะ
<laughs> เราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเอามารวมๆกันอย่างนี้เหรอ
เพราะเดี๋ยวตอนกลับเราจะแยกกลับไม่ถูกไง
เออ
สิบสอง สิบสองสิบสองนับหนึ่งแล้วนะ
ไม่รวมเก้าอี้นะคะ
สิบสาม สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่สิบสี่ไม่รวมเก้าอี้ของเรานะ
สิบสี่
ผมเมื่อยละ
สิบสี่
สิบสี่นะ
นับหนึ่ง
สิบสี่ นับสอง
สิบสี่นะ
มีใครบ้างสิบสี่ไหมครับ
อุ้ย เขามีรองเท้าสองคู่ คนเดียวอ่ะใส่สองคู่อ่ะ
โอ้โหถึงขั้นตกใจ ไม่กบปากกันนี่
เออ
และไม่มีแล้วนะ
คือผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะฮะ
อะไรคะ
คือ
มีน้องในฝั่งนี้ครับเขาบอกว่าอะไรไหมฮะถึงผมจะเป็นคนที่พกสีชมพูเยอะ
ฮะ ว่า ค่ะ
หรือถึงหนูจะเป็นคนที่พกสีชมพูเยอะแต่หนูก็ไม่บ้าพกสิบสี่ชิ้นแน่นอน
ค่ะ แอล บ้าเพราะรักนะ
อ้าวอ้อมไหนโชว์สิสิบสี่นี่ของเธอ
ได้อันเดียวได้อันเดียวโอ้
ลายจุดนี่คือหนึ่งอันนะคะแหม
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวสิ ไม่งั้นพี่ต้องตัดออกทีละชิ้นเอามาโชว์
โอ้ตัดตัดเลยนะตัด
ไม่งั้นไม่งั้นคุณ
นับครับ
เลยอ่ะ
ไม่งั้นคุณแม่รุ้ชนะไปเลยนะคะเขานับดอก
ไหน นี่มันอะไรเนี่ย อ่าได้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 อ่าได้ได้ได้อ่านับนับนับสิ
สิบสี่นะ อ่ะ
เออ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สอง โอ้พกโลมาด้วยล่ะโอ้
ห้า
เฮ้ย
โอ้พกโลมาล่ะ
เขามีเหรียญที่แบบได้มาจากการบวชนาคด้วยอ่ะ
โอเค
โอ้เขาพกเต็มกระเป๋าละ
ริบบิ้นอ่ะ เฮ้ย
โอ้เชื่อเลยล่ะคนนี้ให้เขาเถอะ
มันเป็นสิ่งที่แบบว่า
มาเป็นสิ่งที่คนจะไม่
เป็นมงคล
มีอะไรอีก
พกกันนะ เออเขาจะไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไหนว่าสิบสี่ไง
เขานับเขานับเก้าอี้ของเราด้วยใช่ไหมอ่ะ
เขานับหัวใจด้วยหรือเปล่า
เอาไหม เขานับเก้าอี้เมืองไทยด้วยเขานับร่มเมืองไทยของเรา
สิบสี่นะ
เออ แล้วบ้านนู้นได้เท่าไหร่นะคะ รองเท้ารองเท้ารองเท้าชี้ชี้ใส่สองคู่
รองเท้า ครบ
เออครบไหมคะคุณรุจ
ครบนะสิบสี่ป่ะคะ
เดินขึ้นมาแล้วก็หายใจดังๆ
ผมว่า ผมว่าถ้าครบถ้าครบครบครบสามสิบชิ้นผมว่าให้ทำไปกับทำกับชีวิตฟรีเลยดีกว่า เพราะหาพกเยอะจัดนะโอเคสิบสี่ชิ้น
แหม
มอบเลยค่ะ
มอบเลยแหมดูกระเป๋าดิคะ
มาเลย
ผมขอยังไม่มอบได้ไหม
กระเป๋าใหญ่มาก
ผมขอยังไม่มอบได้ไหมผม
บอกขอไงคะ
อ่ะขึ้นขึ้น
ขอผมขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหม
ได
ได้ค่ะระวังนะคะระวังนะคะ
้
กระเป๋านี่เทออกมานี่เหี่ยวเลย
โทษนะครับ ชื่อครับ
ชื่ออ้อมค่ะ
คิดยังไงถึงครบถึงสิบสี่ชิ้นครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็
มันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วนะ
อ๋อเหรออ๋อเอออย่างเช่นโลอันนั้นน่ะเหรอ
แสดงว่าเป็นคนชอบสีชมพู
อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อเช้าต้องพกโลมาก่อน
เออโลหน้าม้าหน้าม้าจะได้สวยๆมา
อ๋อตรงหน้ามา
อ๋อ
เจอพี่รุจมาเจอพี่รุจ
แล้วเหรียญอ่ะ แล้วเหรียญอ่ะแล้วเหรียญอ่ะ
วันหลังวันหลังผมแนะนำให้แบบผูกโบสีชมพูด้วย
เอ
ใส่ชุดสีชมพูรองเท้าสีชมพูกางเกงสีชมพู โอเคนะมอบเลยดีกว่า
มอบเลยนะคะ
เอาใครจะประมือด้วยค่ะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ก่อนอะไรนะคะ
ตอนนี้เป็นสิบห้าชิ้นแล้วเพราะว่าอันนี้ก็มีสีชมพู
สีชมพู
ชมพูนะคะ
เอาล่ะ จ๋า
เฮ้
อะไรนะ กอด
ก่อนด้วยดิเดี๋ยวก่อนให้
เอ๊ะ ผมไม่ได้บอกนะ
เขายังไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยนะคะ
ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมต้องรักษาสิทธิ์
เออ
รุจคะช่วงไทยแล้วมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะช่วงนี้
ครับผม
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ทำอัลบั้มที่สามอยู่นะครับคิดว่าเร็วนี้น่าจะได้ฟังกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีเป็น วี เจ นะครับเป็น วี เจ พิธีกรอยู่ในรายการของ จี เอ็ม Music
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับชื่อรายการว่า Live at G นะครับก็ออกอากาศทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหกโมงเย็นถึงสองทุ่มครับเป็นรายการสด
ค่ะ
แต่ว่าก็
อืม
ผมก็จะไปแค่วันเดียวแหละนะครับต่อสัปดาห์นะครับก็ใครอยากจะ
อ้าว
วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ดูก็ ลองสุ่มดูนะครับเผื่อจะเปิดเจอ
ต้องดูทุกวันเลยนะคะเราจะได้เจอ
ใช่ใช่ ใคร
ใช่แล้ว
นะคะ
ถ้าเปิดมาไม่เจอก็เปลี่ยนช่องก็ได้ครับไม่เป็นไร <laughs> ล้อเล่น
เอ้ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะคะจะได้
อ๋อ
ครับ
จะได้ดู music ของคุณรุจด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแฟนคลับเยอะมากๆเลยช่วงไทยแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับไหมคะ
ก็ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับก็ล้วนแต่ต้องการความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับหรือว่าชีวิตหรือว่าสิ่งต่างๆนะครับแต่หลายคนที่อาจจะยังไม่มีครอบครัวอาจจะยังไม่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเราต้องการความมั่นคงไปเพื่ออะไรนะครับแต่ว่าเพื่อวันพอคุณมีครอบครัวที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องการสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่มีการทำงานแบบต้องเดินทางบ่อยๆ
ค่ะ
อย่างเช่นอย่างอย่างรุจนี่ก็เดินทางบ่อยนะครับหรือว่าจะเป็นการทำงานที่เสี่ยงต่อเขาเรียกว่าอะไรชีวิตและทรัพย์สินตัวเองนะครับก็อยากจะให้ดูแลตัวเองนิดนึงด้วยการที่เลือกที่จะมาทำงานชีวิตเอาไว้นะครับหรือว่าใครที่คิดว่ามันเป็นเรื่องของการออมเงินมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้เหมือนกัน
ใช่ อืม ใช่
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีเป็นระบบกรมธรรม์แบบใหม่ๆนะครับที่เราสามารถที่จะเลือก
แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อนะครับเลือกที่จะใช้ได้นะครับ
ทั้งเป็น การออมเป็นสุขภาพเป็นอุบัติเหตุได้ด้วยในตัวเป็นประกันชีวิตด้วยนะคะ
ถูกต้อง ครับผม ก็ง่ายๆว่าสิ่งตอบแทนก็ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับรุจหลายๆคนนะครับที่
อืม
ก็อายุอานามค่อนข้างมากแล้วนะครับก็ทำไว้ก็ดีนะครับทำไว้ก็ดี
นะคะ นะคะเออเป็นห่วง
จะก็จะได้แบบว่าติดตาม
คุณรุจเป็นห่วงแฟนคลับ
เผื่อว่าเผื่อว่าติดตามเรา
กันไปเรื่อย
เออ
ไปต่างจังหวัดนะครับแล้วเกิดแบบเดินสะดุดขอบกางเกงนะครับล้ม
ใช่ เออ วิ่งตามคุณรุจป้า
นะครับ ใช่นะครับแล้วก็อาจจะต้องการแบบว่าการปฐมพยาบาลสิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยได้หมดเลยครับผม
ไป อืม ใช่ค่ะแล้วตอนนี้บริษัทอย่างเมืองไทยประกันชีวิตนะคะคอย
ๆใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ดูแลคุณอยู่นะคะเรียกได้ว่าจะเป็นผลดีกับคุณได้อย่างแน่นอนเลยนะคะวันนี้คุณรุจก็หมดเวลาลงแล้ว
ใช่แล้ววันนี้ขอบคุณรุจนะคะที่มามอบความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ค่ะอาขอเสียงปรบมือนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะคุณรุจค่ะ